พามาทัวร์ ป่าเห็ดเหมือนเดิมค่ะทุกคน น้องก็ กำลังน่ารักน่าทานเหมือนเดิมนะคะ เนี่ยทุกคน ออกเต็มไปหมดเลย พาเดินไปดู ถ้าไม่เหยียบนะ ตรงนี้ก็มี ตรงนี้ก็มา ทุกคน ยาวไปยาวไปค่ะ นี่ก็ใช่นะทุกคน นี่ก็ใช่ มาฝั่งนี้ อันนี้ก็ ใช่อยู่นะคะ ถือว่าใช่ อ้าว นี่ หลบหลบซ่อนซ่อนๆ โอ้เหลืองเต็มไปหมดเลยทุกคน เหลือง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  ก็มาถึงตรงนี้ ก็จะเก็บแล้วนะคะทุกคน วันนี้เราก็เพิ่งเริ่มนะคะ เพิ่งเริ่มเข้าป่านู้นหญ้าก็ก้มๆเงยๆอยู่ตรงนู้น นี่เราก็เพิ่งเริ่มแล้วเราก็มาเจอที่มันหมานนะทุกคน เราก็ จะเริ่มทำการเก็บ Haluaako ottaa kuva?
Joo, oota.
Tämä niin tie, niin keltaisia tässäkin mennä tuolla ja
Täälläkin tuo.
Joo, tuolla pitkin tuolla.
Oo. Ja tuo.
Joo, on.
Ja tässä. Ei mulla puhelinta mukana.
Ai jaa.
Ei se haittaa.
<laughs> Joo.
Oho.
ก็ทำการเก็บต่อ
Ne tykkää tästä
คุย ย่าไม่ได้เอาโทรศัพท์มาถามว่าอยากจะถ่ายรูปไหม ไม่ได้เอาโทรศัพท์มาโจย ไม่เป็นไร ก็ค่อยๆเก็บไป เอา สะอาดสะอาด เหลือขาเขาไว้ที่ป่านะทุกคน ถ้าดึงขึ้นมาแล้วลูกเล็กเด็กแดงติด ขาเห็ดมาด้วยก็เสียดายนะคะ ถ้าตัดแบบนี้
Kasvamaan
ก็ไม่ดึงขึ้น
Tuolta.
ก็ได้ วันนี้แดดดีค่ะ ร้อนดีด้วย แมงวันก็เยอะวันนี้ เดี๋ยวยังไงก็จะอัปเกรดอัปเดตให้ดูนะคะเพื่อนๆว่าเก็บได้เยอะขนาดไหนตอนนี้ก็จะเผาไว้ก่อนแป๊บหนึ่ง หลังจากเก็บมาได้พักหนึ่งนะทุกคน เราก็จะมา อัปเดตอัปเกรดในกระถางให้เบิ่ง ในกระถางก็ได้ประมาณนี้แล้วนะทุกคน ก็ได้ตูดถังหนึ่งอยู่ น้องกำลัง น่าทานกำลังน่าหวานนะทุกคน ถ้าเล็กๆก็ไม่เอาเหมือนเดิมนะคะ เอาไว้เก็บรอบหลัง เพราะว่ามันก็เยอะมากอยู่ดี แต่ว่าถ้าติดมาก็คงต้องเอานะทุกคนเนาะ แต่ว่าขาก็อวบๆดี แบบนี้ แบบนี้ ก็ เห็นอยู่เรื่อยๆทุกคน เรื่อยๆ พอได้เก็บ ป่าก็ต้องดูดีๆนะคะ เพราะว่าน้องก็ยังอยู่ใน พวกมอสอยู่เลย ยังไม่ทะลุออกมาชัด แต่ว่าความโตก็โตพอได้กินแล้วแหละทุกคน เนี่ยถ้าทำซอสเนี่ยดอกขนาดเนี้ยกำลังอร่อย คือเอาไปแล้วก็ ไม่ต้อง ฝานอีก แค่ทำความสะอาดดีๆก็ ทำซอสได้เลย แล้วทีนี้มันก็เป็นรูปเห็ดใช่ไหม มันก็เป็นชิ้นดอกเห็ดเล็กๆ มันก็น่ารักน่าทานอ่ะทุกคน ก็เลยชอบเก็บดอกน้อยๆ เพื่อจะไม่ได้ไปต้องไปฝานนะคะ ทำซอสแล้วมันก็เป็นรูปเห็ด เขารู้เลยแหละว่าเอาเห็ดมาทำซอสเนาะ ก็ สวยงามอีกแบบ นาน ก็ได้ก็ดี ตอนนี้ตาก็ต้องมอง ยาวๆไกลๆไปก่อน นู่นเห็นอีกแล้ว ทางนี้ก็มีครับผม อันนี้น้องก็เพิ่งขึ้นเล็กๆตะมุตะมิ ไปเอาอันนู้น ทางนี้ ยืนรอ โอ้ อันนู้นใหญ่ ไปเอาอันนู้นก่อน อีโซ อีโซ
Siellä täällä aina.
Tuolla. Tuolla.
Toi pienempi.
Tuolla.
Onko?
Tuolla.
อ๋อ
Ne on noin pieniä.
มาแล้วคุณย่า
Tää.
คุณย่าก็เดินเลาะเก่งค่ะ มันก็เกาะกันอยู่นะทุกคน ถ้าโดนมันแล้ว โคนมันหลุดแล้วก็ต้องเอาไปอะค่ะ เพราะว่าเอาไว้น้องก็ไม่โตแล้ว กี้ย่าฉันเดินมาจากตรงนี้ ไม่มีเห็ดหรือ ส่งไปเรื่อยๆค่ะทุกคน เพราะว่าโนนเนี้ยเห็ดเยอะมาก เก็บใหญ่เลยงุบงิบงุบงิบงุบงิบวันนี้ร้อนนะคะ อากาศร้อนเราก็มาเจอ 2 3 4 ดอก อุ๊ย ต้องไปเอา อีโซ อีโซ อีโซ
On vai?
อ่อน
Oi oi, tässäkin oli.
นี่ดอกใหญ่ๆ ดอกใหญ่ๆทุกคน นะ เรารีบมาดักหน้าย่า <laughs> โอ้
Missä mun
อีโซ
käärme tämä juttu?
ดอกใหญ่ ดอกใหญ่ ใหญ่บ้านนี้เขาเรียกว่าอีโซนะคะฉันก็เห็นดอกใหญ่ๆฉันก็ว่าแล่นเขาหาโลด นี่ ใหญ่จริง
Tuolla.
อ๋อน
Ainakin yksi.
โอ้โหนู่นดอกใหญ่ๆย่าก็เห็น Hyvin tulossa.
Joo. On, on.
Kyllä eka niin ei vielä löyty, mutta kun kävelen hetken aikaa, niin silmiin tottuu, niin
Joo, niin sitten rupeaa.
helppo löytyy.
Joo, nähdään.
Joo. บอกว่าตอนแรกที่เข้ามาเดินเพราะแดดมันออกนะทุกคน มันก็ยังจะมองไม่เห็นหัวเห็ดหน้า แล้วทีนี้ <laughs> พอเดินไปเดินมาเริ่มเห็นเห็ด มันก็จะเห็นง่ายขึ้นบ่อยขึ้นแล้วทีเนี้ย เพราะว่าตาเรามัน คุ้นชินเนาะ ตาเรามันคุ้นชินกับหัวเห็ด มันก็จะเห็นง่ายขึ้น แล้วมันก็จะเจอบ่อยขึ้น ก็เลย ดีสายตากำลัง เริ่มทำงาน
Missä mä olin näköinen?
โอ้ ก็เริ่มดีเริ่มได้ เห็ดก็เริ่มเยอะ เลาะเห็ดกับหญ้าก็สนุกดีนะทุกคนนะ เลาะไปเรื่อยๆ เก็บไปเรื่อยๆไม่รีบ แต่ว่าถ้าเจอดอกใหญ่ๆก็จะรีบหน่อยนึงนะคะ อยากเก็บดอกใหญ่ๆได้เต็มถังเร็วๆ วิ่งไปแย่ง กันมันถึงจะสนุกนะทุกคนนะ ตอนนี้ก็ได้ขนาดนี้แล้วนะคะ แต่ว่าก็ต้อง ไปจอดทำความสะอาดขาแป๊บหนึ่ง เพราะว่า ถ้าเกิดว่ามือนึงถือโทรศัพท์แล้วมือนึงเก็บเห็ด จะไม่สะอาด เห็ดจะไม่สะอาด แต่ว่าก็ ตัดทีหลังได้นะคะ ตัดทีหลังได้เหมือนกัน ไหนไว้ก็มากาโตสุนแอมเปเร
Mm.
ไหนดูหญ้า โอ้หญ้าก็ได้เยอะแล้วทุกคน
<laughs>
<laughs>
Paljon.
แล้วออน ตัวเรากิน สิ้นลอยนี่ใส่กินโอน
Joo, täytyy kiertää tuolta.
Kiertää tuota eka.
Ja sit mennään tuolta tonne.
Sitten tuolla edessäkin on.
Okei.
Joo. Vähän auki paikka vaan.
Joo.
Joo.
Mihin tulee valoa.
เราก็จะ มาเจอเครสัตว์ป่า สงสัยเพิ่งออกมาเลยนะคะ สงสัยเพิ่งวิ่งหนีเราไปนะทุกคนนะ ตอนนี้เราก็ขออนุญาตหาเห็ดก่อนนะคะ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะมาอัปเดตอัปเกรดให้ดูใหม่